นี่ผมมาทำโขนนี่ผมก็ไม่ได้เงินนะเนี่ยผมมาเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
อ๋อ
ถ้ามีรายได้ก็เข้าไอ้ช่องของเขาหมดเลย อ่า
ไม่ได้ไปเขียนบ้าน
อ๋อนี่เอาไปเขียน
นี่เขาเนี่ยลูกค้าเพิ่งเอามาให้
ลูกค้าให้ทำให้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเอาไปเขียนที่บ้าน
ว่าหายากหายากนะรูปเลย ครับผม โอ้เก่งนะครับ
เขียนสดไม่ไหวแล้วเขียน
สายตาไม่ได้นะ
ลอยกระทงที่นี่เขาก็จะมีคนมาลอยทุกปี
นั่น เหรอ
เขาก็จัด
อ๋อ ผมไม่รู้ผมรู้ผมก็มาแล้ว อ่า
มันประเพณีไงชักพระที่หน้ามา
ประเพณีชักพระ ใช่ไหม
ประเพณีชักพระ
อ๋อที่บ้านผมประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ที่เพชรบูรณ์
อ๋อ พระที่สงขลาลากพระขึ้นเขา
เหรอ
ไปก็ไปแบบเหมือนทำบุญ
อ๋อ
บัว
แล้วจะมีอะไรไอ้ที่ว่าเขาห่มเปลี่ยนผ้าจีวรให้พระอยู่ที่ไหน
อ๋ออันนั้นนครศรีธรรมราช
เหรอ
ของป้าสงขลา
ไอ้ที่ว่าจีวรยาวๆ เขาแห่กันอะ ใช่ไหม อยากไปทำอยู่นะ แต่ยังไม่มีงบ <laughs> หางบก่อน หาคนสนับสนุนก่อน
ยอดวิวเยอะไหมคะ
ฮะ อ๋อผมเพิ่งทำ
หืม
ไม่มันไปแล้วผมไปทำแล้วมันไม่ได้เงินจากเขาไงเอาคลิปไปลงแล้วผมก็ไม่ได้เงินจากเขาไงเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
อืม
เออ นี่ผมมาทำโขนนี่ผมก็ไม่ได้เงินนะเนี่ยผมมาเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
อ๋อ
ถ้ามีรายได้ก็เข้า ไอ้ช่องของเขาหมดเลย อ่า
ไม่
เราไม่ได้
เขาไม่ได้มีส่วนแบ่ง
ถ้าไม่ได้ตกลงอะไรกันก็ไม่มีส่วนแบ่ง เออ นอกจากจะตก
ก็เหมือนทำให้เขาฟรีๆไง
อ่าก็เหมือนทำให้เขาที ก็ไม่เป็นไรก็
ไม่อย่างนั้นนะก็ต้องตกลงกันก่อน
ใช่ถ้ามีรายได้มันก็ต้องตกลงกันก่อน ถ้าไม่ตกลงก็ไม่ได้ สวัสดีครับ <laughs> เป็นยังไงบ้าง เรื่อยๆ โอเค มาถ่ายทำเรื่อยๆอะครับ ผมไปเรื่อยๆอะ <laughs> เมื่อช่วงใหม่ๆเข้ามาใหม่ๆผมก็มาถ่ายให้เขาไง อืม ก็รู้จักกันเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ลบคลิปเขาออกนะถ้าเป็นรายได้ของเขาก็ถือว่ามัน สนับสนุนเขาไปอย่างเงี้ยถ้ามันมีรายได้นะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร แต่สำคัญมันยังไม่มีรายได้นี่แหละ อืม
สำคัญตอนนี้สำคัญภาวะแบบนี้นะ
ใช่ ถ้ามีรายได้เขาก็ได้ผลประโยชน์ไป ทำอีก
ต้องแล้วค่ะ หนุ่มได้แล้วค่ะ
ครับ
โอวัลตินอ่ะ หวานนะ
โอ้โอนตินกินกันเยอะแล้ว
เยอะ
<laughs> เท่าไหร่นะครับเนี่ย
นั่นน่ะมา
ยี่ ฮะ
นั่นแหละ
10 บาทเหรอ เฮ้ย
เย็นละช่วงโควิดเนี่ย
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ช่วงบ่ายเนี่ย
<laughs> ฮะ มันเย็นแล้วนะ
ไม่รู้เดี๋ยวจะย้อนกลับ ไปเช้าเขาก็จะมีพายเรือที่ยืนพายอ่ะ ไอ้ที่ยืนพายอ่ะเช้าอ่ะ
ทุกเช้าทุกเช้าเสาร์อาทิตย์
บางทีเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้เดี๋ยวเขาก็จะมาช่วงเช้าอ่ะ พายไปแล้วก็พายกลับ
เช้ากี่โมงครับ
แต่เมื่อเช้า มัน8 โมง
8 โมง โอ้ยผมตื่นหรือยังเนาะ
แต่เขาสู้ลมไม่ไหว
<laughs> เหรอ
มันทวนทั้งน้ำทวนทั้งลมเลย
อืม นี่มันน้ำนิ่งแล้วนี่
ตอนนี้เขาติดละ หนุ่มป้าให้ด้วย
เฮ้ยไม่เป็นไรครับ
นะ
ไม่เป็นไร
ป้าได้แถมไหม
ไม่ผมขี้เกียจถือ <laughs> ไม่ใช่อะไร เอาแค่นี้พอ นี่ครับ คุณป้าให้พิเศษครับ10 บาทนะครับ แล้วก็ให้น้ำขวดหนึ่งแต่ผมจะไม่เอาน้ำไปนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจถือนะครับ นี่ครับ อยู่ที่โป๊ะเรือนะครับร้านคุณป้าใจดีมากๆครับ ว้าว นี่ คุณป้าครับผมไม่เอานะน้ำมันขี้เกียจถือ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ไม่เอาอันนี้ใช่ไหม นี่แล้วค่ะ เอา มาเย็นคนเขากลับไปหมดแล้ว
ใช่ไหมต้องมาแต่เช้าใช่ไหม
สายหน่อยอ่ะบางทีเช้ามาคนก็
เหรอ 3 โมง 4 โมงใช่ไหม ได้ไหมครับ
10 โมง 11 โมงอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ว้าวงาน วาด ว้าว สวยงามนะครับ นี่ลุงวาดเหรอครับ ว้าว สวยเลย ถ้าวาดสดๆนี่เท่าไหร่ครับ
ผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้วาดสดแล้วเขียนไม่ไหวแล้ว
เหรอ ไม่ไหว
มันอายุเยอะแล้วมือมัน
อ๋อ
ตามันไม่แม่นเลย
อ๋อครับ ก็
ส่วนมากอะเขียนแต่รูป
วัด ตาม แบบตามภาพนะ
แล้วแต่ลูกค้า
เออ ก็ได้
ก็เอามาแล้วก็เอากลับไปเขียนบ้านเมื่อเช้าก็มาลูก
อืม
ก็ได้ไปเขียนบ้าน
อ๋อนี่เอาไปเขียน
นี่เขาเนี่ยลูกค้าเพิ่งเอามาให้
ลูกค้าให้ทำให้ใช่ไหมฮะ
ก็เดี๋ยวเอาไปเขียนที่บ้านเลย
ว่าหายากหายากนะรูปแบบครับผม โอ้เก่งนะครับ
เขียนสดไม่ไหวแล้วเขียน
สายตาไม่ได้นะ
มือก็ มันไม่ค่อยแไม่เหมือนสมัยก่อนละ
นี่
อายุเยอะละ78ละ
โอ้โห78
บางที
โอ้ย78แล้วยังวาดได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ เคยเป็นครูมาก่อนนะครับเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นนะครับ
ไม่เคย
ทำงานอยู่โรงพิมพ์คุรุสภาเขียนภาพประกอบหนังสือเรียนโรงพิมพ์คุรุสภา
อะไรนะ อ๋อ
ที่ลาดพร้าว
อ๋อ
ผมว่า ก็เขียนภาพประกอบหนังสือเรียน
อ๋อภาพประกอบหนังสือเรียน อ๋อครับ
พอเขียนมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลย
เราฝึกเอาหรือว่าเรียนเอาครับนี่
ขอจบเพราะช่างครับ
อะไรนะ
จบเพราะช่าง
อ๋อภาพช่างโอ้ เป็นระดับอาจารย์แล้วครับเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ถ้าเป็นครูก็เป็นระดับ อาจารย์แล้วใช่ไหม
สมัยนั้นมันยังไม่มีปริญญาที่เพาะช่างมีแค่ปวส
อ๋อปวส
แล้วก็ตอนหลังก็มาเรียนปริญญาตรีที่
อ๋อครับ
วัดเงินทา เพาะช่างสมัยผมเรียนยังไม่มีปริญญาตรี
อ๋อครับ มีแต่ช่างใช่ไหม
เรียนแล้วก็จบปวส
ปวสปวสปวสนี่คือสูงสุดละ
สูงสุด
สมัยนั้น
สมัยนั้น
นะ มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะ อย่างว่าก็มีคนยุคใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆก็มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอะไรก็ มันก็ นั่นน่ะเนาะ เก่งครับผมว่าเก่ง
ก็มานั่งเขียนเหงาไปเรื่อยๆก็มานั่งเขียนแก้เหงาไปเรื่อยๆแล้วใครก็มาให้เขียนก็บอกไม่รีบนะบอกผม
อะไรนะฮะ <laughs> อืม
ถ้ารีบผมทำไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ต้อง
อย่า อย่ามาเร่งให้ว่างั้นเถอะอย่ามาเร่งเร่งไม่ได้ เร่งก็เอาชุยๆไปให้ว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
อันแรกแล้วงานมันไม่ดี
ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าเขียนจริงๆถ้าเขียนได้คือมันก็ 2-3 วันมันก็เสร็จแต่นี่จะเขียนไปเรื่อยๆดูเก็บรายละเอียดไปดูเรื่อยๆ
อืมครับ ก็ตามอารมณ์เราด้วยแล้วเนาะมัน จะไปเล่นเร่งเหมือนวัยรุ่นก็ไม่ได้
ถ้าเรามัน ไม่ได้เรามันอายุเยอะแล้ว
ใช่ วัยรุ่นมันไฟมันแรงมันอยาก โชว์โชว์ของ นะ โชว์วิชา
ไอ้รุ่นเขาชั่วโมงเดียวครึ่งชั่วโมงเขาก็เสร็จละ
ใช่ครับใช่
สมัยก่อนเคยไปแสดงงานมีศิลปินของจีนคนหนึ่งเขาเขียนเนี่ยเขาเขียน5 นาที10 นาทีเสร็จ
เสร็จอืม
เราไม่ไหว
ก็อย่างอาจารย์เฉลิมพล
เฉลิมชัย
เฉลิมชัยใช่ไหม <laughs> อาจารย์เฉลิมชัย
อันนั้นเขาก็รุ่นหลังเขาช่างรุ่นหลังผม
อ๋อนั่นเขาก็เขียนเร็วนะผมว่านะ เราเป็นคนแบบ พูดจาฉะฉาน มากเลย <laughs> กล้าพูดกล้าแบบ อะไรทุกอย่างเลยอ่ะ อืม โอเคครับ
ขอบคุณ
สู้ๆครับ ครับ เรียกชื่ออาจารย์ก็ไม่ถูกครับอาจารย์เฉลิมศักดิ์อาจารย์เฉลิมพล อาจารย์เฉลิมศักดิ์ อาจารย์เฉลิมชัยนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่ไปสร้างวัดอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเคเดี๋ยว ดูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็นี่ผมว่ามันเป็นความกดอากาศต่ำนะครับเนี่ย ดู ความกดอากาศต่ำอุ้ยแมงปอ นี่ครับ เป็นแมงปอแมงปอ โอเคครับเดี๋ยวก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ครับ โอเค ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็อยากกินนู่นกินนี่ก็มากินที่นี่ครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศ ความเปลี่ยนแปลงของตลาดน้ำตลิ่งชันไปด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไป พอสมควรครับเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร โอเคเดี๋ยวหมดโควิดเดี๋ยว คงจะคึกคื้นกว่านี้ครับ หมดโควิดเดี๋ยวก็คงจะคึกคื้นกว่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยว นี่ครับ โอเคไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ